อาการเริ่มแรกของต่อมลูกหมากโตคืออะไรคะ
หนึ่งเลยคือเขาเริ่มมีอาการฉี่ไม่พุ่งเริ่มฉี่บ่อยขึ้นเราสังเกตจากตอนกลางคืนเป็นหลักจากที่เมื่อก่อนไม่เคยตื่นขึ้นมาฉี่เลยอันนี้ก็เริ่ม 1-2 ครั้งต่อคืนละนี่คือระยะเริ่มแรก
สำหรับใครนะคะที่เจอระยะเริ่มแรกเนี่ยแนะนำเลยนะคะให้ทาน P4 วันละ1 เม็ดหลังอาหารเย็นอ้าวแล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นหนักขึ้นนะคะ
ก็คือระยะที่2ทุกอย่างมันจะเริ่มมากขึ้นกว่าระยะที่1และที่เพิ่มเติมมาคือเริ่มกั้นปัสสาวะไม่อยู่เริ่มมีปัสสาวะเล็ดพอเราเริ่มมีอาการปวดฉี่แล้วเรากั้นไม่ค่อยได้แล้วมันเล็ดออกมาเลยที่สำคัญครับฉี่บ่อยมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตอนกลางคืนจากตอนแรก 1-2 ครั้งใช่ไหมอันนี้3 ครั้ง 4 ครั้งต่อคืนละ
มันถี่ขึ้น
มันถี่ขึ้นนั่นหมายความว่าโอกาสที่เราจะนอนหลับยาวๆตลอดคืนไม่มีละตื่นมาเขาจะรู้สึกไม่สดชื่นหงุดหงิดปวดหัวเป็นไมเกรนปวดตามตัวไม่มีสาเหตุ
ไม่มีละ แนะนำเลยค่ะระยะที่2เป็น P4 นะคะวันละ2เม็ดหลังอาหารค่ะเช้า1เม็ดเย็น1เม็ดค่ะและถ้าสมมติว่ามีไหมคะที่หนักกว่านี้อีก
คือระยะสุดท้ายแล้วระยะที่3ระยะที่3คือจะรุนแรงกว่า1กับ2ไม่ว่าจะฉี่บ่อยขึ้นโดยเฉพาะตอนคืนเนี่ย 4-5 รอบ 1-2 ชั่วโมงปั๊บตื่นอีกแล้วตื่นอีกแล้วรบกวนการนอนมากระยะนี้นะฮะเขาจะมีอาการปวดหน่วงร่วมด้วยมีอาการปัสสาวะเป็นเลือดระยะนี้นะครับสร้างความทรมานให้กับผู้ชายมากๆเลยสมรรถภาพทางเพศลดลงด้วย
สำหรับระยะที่3นะคะระยะรุนแรงแล้วเนี่ยให้ทาน P4 นะคะวันละ3เม็ดค่ะเช้ากลางวันเย็นหรือว่าทานยังไงก็ได้ให้ครบ3เม็ดต่อวันหลายๆเคสหลายรีวิวเนี่ยเขาก็จะมีการทานร่วมกับยาหมอด้วยสามารถทานได้เลยอย่างสบายใจนะคะรักษาแผนปัจจุบันด้วยแล้วก็ทานตัวนี้เป็นตัวช่วยที่จะเข้าไปฟื้นฟูของอาการต่อมลูกหมากเนี่ยให้ดีขึ้นค่ะและสุดท้ายแล้วค่ะอาการต่อมลูกหมากเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรคะ
ต่อมลูกหมากเนี่ยมันจะโตตามอายุหลังจากที่อายุผู้ชาย 40 ขึ้นไปเนี่ยต่อมลูกหมากจะกลับมาโตอีกครั้งหนึ่งคำว่าโตเนี่ยคือมันมีการอักเสบภายในต่อมลูกหมากมันก็เลยบวมโตขึ้นและไปกดทับท่อปัสสาวะนั่นเอง 2 ปัจจัยอื่นๆที่เป็นตัวเร่งมันการไม่ออกกำลังกายการปล่อยให้เราอ้วนการที่เรานอนดึกการที่เราดื่มแอลกอฮอล์สูบบุหรี่ถ้ามีปัจจัยที่ไม่ดีไปเร่งเร้ามันอีกมันก็จะทวีคูณมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
แล้วถ้าเราอยากจะมีตัวช่วยดีๆอะค่ะสารสกัดอะไรบ้างคะที่จะมาช่วยในเรื่องของต่อมลูกหมากโตตรงนี้คะ
จากประสบการณ์ของผมนะครับในเรื่องของการเกิดต่อมลูกหมากโตสาเหตุการเกิดเนี่ยมันเกิดจากอะไรเราต้องไปยับยั้งต้นเหตุต้นตอหนึ่งในนั้นนะฮะมีสารสกัดอยู่ตัวหนึ่งที่ดีมากเลยนะครับก็คือเมล็ดแฟกและเมล็ดฟักทอง2ตัวเนี่ยมันมีคุณสมบัติโดยตรงเลยนะที่จะไปลดการอักเสบที่ต่อมลูกหมากโตและก็ตัวที่2ครับคือผงกล้วยสามารถยับยั้งฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้ชายไม่ให้เปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเลวหรือฮอร์โมนที่ชื่อว่า DHT หรือ dihydrotestosterone ที่เป็นฮอร์โมนที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยสมรรถภาพทางเพศลดต่ำลงต่อมลูกหมากอักเสบมากยิ่งขึ้นผมร่วงและตัวที่3 nano zinc การดูดซึมผลลัพธ์ต่างๆมันดีกว่ามันสามารถกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดได้ดียิ่งขึ้นอีกนั่นเท่ากับว่าสารอาหารออกซิเจนจะถูกลำเลียงไปที่อวัยวะเพศผู้ชายและภายในต่อมลูกหมากได้ดียิ่งขึ้นดังนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถลดการอักเสบได้ดีรวมถึงไปเพิ่มสมรรถภาพทางเพศผู้ชาย
ทางเพศได้ด้วย
สมรรถภาพทางเพศผู้ชายเนี่ยเป็นอะไรที่กระทบจิตใจผู้ชายเยอะนะถ้าเกิดเขาอ่อนแอน้องชายไม่แข็งตัวไม่ตื่นตัว มันทำให้ศักดิ์ศรีของเขาอะความเป็นชายมันลดลงเยอะมาก ยิ่งเครียดไปอีก และสุดท้ายครับตัวที่4นะครับนั่นก็คือไลโคปีนจากมะเขือเทศ ป้องกันการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก
อุ้ยดี
พบว่าสามารถลดการอักเสบภายในต่อมลูกหมากได้ ดังนั้นทั้งหมด 4 ตัวให้ผู้ชายทุกคนนะทานตั้งแต่เนิ่นๆ อย่ารอให้เรามีอาการต่อมลูกหมากโตไปก่อน ถ้าเป็นระยะที่ 3 ระยะที่รุนแรงแล้วอะของผู้ชายที่ต่อมลูกหมากโต ปวดหน่วงฉี่เป็นเลือดฉี่คืนหนึ่ง 4-5 รอบแบบนี้เคสคนไข้กลุ่มนี้ส่วนใหญ่เขาทานยาอยู่แล้ว ถ้ามีตัวช่วยดีๆ หรือว่าสารอาหารดีๆ ให้กับเขาอะมันจะช่วยฟื้นฟูกับเขาได้ดีมากๆ
สรุปง่ายๆเลยนะคะว่าอยากให้ลองทาน P4 ดูค่ะ แล้วจะรู้เลยว่าชีวิตเนี่ยดีขึ้นมาก เพราะมีหลายเคสหลายรีวิวเนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าโอเคพอทาน 7 วันแล้วอ่ะการปัสสาวะเขาว่าดีขึ้น นอกจากจะปัสสาวะดีขึ้นแล้วเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำน้อยลงจริงๆค่ะ หลายๆเคสหลายรีวิวเนี่ยเขาก็จะมีการทานร่วมกับยาหมอด้วย สามารถทานได้เลยอย่างสบายใจนะคะ รักษาแผนปัจจุบันด้วย แล้วก็ทานตัวนี้เป็นตัวช่วยที่จะเข้าไปฟื้นฟูของอาการต่อมลูกหมากเนี่ยให้ดีขึ้นค่ะ